เพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ลูกค้าคือพระเจ้า แล้วสรุปแล้วลูกค้าคือพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเรามีอำนาจเหนือกว่าลูกค้าหรือไม่ อย่างไหนมันจะดีกว่ากัน การค้าขาย เราจะให้ลูกค้าเป็นพระเจ้า หรือตัวเราจะเป็นตัวคุมเกม อย่างไหนดีกว่ากันครับ สวัสดีครับ ผมบุรินทร์ จันวิไชยนะฮะ นักธุรกิจในทีม Elite SC ทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัทจอห์นคอย วันนี้ฮะผมจะมาบอกเล่าเรื่องของการค้าการขายกันนะครับ ซึ่งตามปกติเนี่ยหลักการค้าขายเนี่ยมันคือหลักที่อยู่ในความแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกันนะครับ ลูกค้าที่เขาซื้อสินค้าจากเราเพราะอะไร เพราะเขารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาได้ซื้อสินค้านี้เนี่ยเขาจะได้อะไรบางอย่างกลับไป แล้วสิ่งนั้นมันต้องคุ้มค่ากับค่าเงินตัวเงินที่เขาจะต้องเสียไปด้วย นี่คือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกันครับ เพราะฉะนั้นการค้าขายที่ถูกต้องเนี่ยมันคือการเท่าเทียมกัน ไม่ใช่ใครเหนือกว่าใคร ดังนั้นเองครับคำว่าลูกค้าคือพระเจ้าจึงไม่ใช่แนวคิดที่ดีสักเท่าไหร่ ผมเพิ่งมีประสบการณ์ครับ ลูกค้าแบบงี่เง่ามากเลยนะฮะ เข้ามาถาม เข้ามา inbox นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ ผมแค่ไม่ตอบแค่2นาที เขาก็บอกว่าไม่ขายใช่ไหม แล้วก็ไป บอกช่างแม่ง <laughs> นะ กูไม่ขายให้มึงอยู่แล้วนะครับ ถามว่าทำไม เพราะถ้าเกิดเราขายให้เขา ข้อที่1เลย เรื่องของบริการหลังการขาย เราจะต้องพูดคุยกับไอ้บ้านี่อีกอย่างน้อยสัก1ครั้งถึง2ครั้ง ข้อที่2 เราจะต้องช่วยมันแก้ไขปัญหา ประเด็นคำถามคือ เราอยากจะช่วยเขาไหม คนนิสัยแบบเนี้ยเราอยากจะช่วยเขาไหม เพราะนั้นคนที่เป็นผู้ขายครับ เราสามารถที่จะเลือกลูกค้าของเราได้นะฮะ ว่าเราอยากจะได้ลูกค้าแบบไหน ลูกค้าแบบไหนที่ทำให้เราสบายใจ เราเลือกได้ครับ ถ้าเกิดคุณไม่พอใจฉัน คุณก็ไปซื้อกับคนอื่น คนอื่นมีเยอะแยะ คุณไปเลยครับ คุณไปทำระยำตำบอลกับคนอื่นไปเลย แต่อย่ามาทำกับฉัน เพราะฉันไม่ชอบคุณ เราสามารถที่จะเลือกได้ฮะ ลูกค้าไม่ได้เป็นพระเจ้าเสมอไป ลูกค้าแบบอยากได้อันนู้นอยากได้อันนี้อยากได้นั่นอยากได้นี่ เรามีข้อจำกัดในการทำ เราก็ทำได้เท่าที่เราทำได้ เท่าที่เราพึงพอใจ แต่ถ้าเกิดเขาเรียกร้องมากกว่านั้น คุณไปหาที่อื่นครับ คุณไปร้านอื่นเลย ไปลองดีลกับคนอื่นดู เขาอาจจะดูแลคุณได้ดีกว่าฉัน แต่ฉันดูแลคุณได้เท่านี้ ข้อผิดพลาดของหลายๆคนเนี่ยคือมองว่าลูกค้าเป็นพระเจ้า ลูกค้าจะต้องการอะไร ต้องการแบบไหน ต่อรองยังไง ลูกค้าต้องได้หมด แบบนี้เราตายครับ เราอยู่ไม่ได้ เราขาดทุนแน่นอน เพราะว่าเขาก็จะต่อรองในสิ่งที่เขาได้ประโยชน์อย่างเดียว ซึ่งมันขัดกับเรื่องของการค้าขายการค้าขายเนี่ยมันคือการสมประโยชน์ทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าเกิดเขาได้ประโยชน์อย่างเดียวแล้วเราเสียประโยชน์เราอยู่ไม่ได้ครับ เราอยู่ไม่ได้แน่นอน เราต้องพี่นอกพี่เทา เราต้องเป็นแบบเป็นลูกน้องเขาตลอดชีวิตไม่ครับ ถ้าเกิดเราทำแบบนั้น นั่นหมายความว่าเราไม่เคยมั่นใจในสินค้าที่เรามี แต่ถ้าเกิดวันนี้เรามั่นใจสินค้าที่เรามีเนี่ย เราจะเปลี่ยนทัศนคติอีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมนะครับว่าลูกค้าที่เข้ามาถามเรา เข้ามาทักเรา เข้ามาพูดคุยกับเรา เขามีปัญหาอะไรบางอย่าง เขาคือผู้ที่มีปัญหาไม่ใช่เรา และเขาต้องการทางแก้ ถ้าเกิดเขาไม่แก้เขาเดือดร้อน ชีวิตเขาจะยังคงอยู่กับปัญหานั้นเหมือนเดิม เราเป็นผู้แก้ไขปัญหาให้เขาไม่ใช่ลูกน้อง ไม่ใช่ลูกกระจอก สิ่งที่เราทำหน้าที่อยู่ตอนนี้คือเราไปช่วยเขาแก้ไขปัญหา เราเป็นคนช่วย พอเรามีทัศนคติแบบนี้ปุ๊บ การทำการตลาดออกไปของเราก็จะแตกต่างกับคนที่คิดว่าลูกค้าคือพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง ถ้าเกิดเราคิดว่าลูกค้าคือพระเจ้านั่นหมายความว่าเรากำลังต้องการเงินจากลูกค้า ฉันจะต้องได้อะไรจากเขา ฉันจะต้องคว้าเขามาให้ได้ นี่คือทัศนคติของคนที่บอกว่าลูกค้าคือพระเจ้า แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเรากำลังช่วยแก้ไขปัญหาให้คุณอยู่นะ ลูกค้าไม่ได้พระเจ้าครับ แต่ลูกค้าคือเพื่อนที่เราสามารถแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้ด้วยตัวสินค้าของเรา การพูดคุยมันก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เราจะกลายเป็นที่ปรึกษาให้กับเขา เราจะกลายเป็นผู้ที่ช่วยไปแก้ไขปัญหาให้กับเขา ไม่ใช่ลูกน้องเขา และทีนี้พอเข้าสู่โต๊ะการเจรจาต่อรอง เราก็สามารถที่จะพูดคุยหรือเจรจากับเขาได้เรายกเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้วยสินค้าของเราได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องส่วนลด ไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นเลยด้วยซ้ำไป เราพูดอย่างเดียวเลยครับว่าถ้าเกิดคุณซื้อสินค้าจากเราแล้วคุณจะได้อะไร ถ้าเกิดคุณไม่ซื้อสินค้าจากเรา คุณจะเสียอะไร เราพูดแค่นี้พอ และในช่วงระหว่างการพูดคุยเราต้องเป็นคนดำเนินเรื่องนะครับ ไม่ใช่ให้ลูกค้าดำเนินเรื่อง ไม่ใช่ว่าลูกค้าถามอะไรมาเราก็ตอบกลับไป ถ้าเป็นแบบนั้นปุ๊บแสดงว่าลูกค้ากำลังคุมเกมเราอยู่ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะปิดการขายเขาได้นะฮะ เราต้องคุมเกมครับ ด้วยการถามคำถามเขา ไม่ใช่เราเป็นผู้ตอบ ไม่ใช่เราเป็นผู้อธิบาย แต่เราต้องเป็นผู้ถามคำถามเขาครับว่าเขามีปัญหาอะไร เขาต้องการอะไร ทำไมถึงสนใจที่จะซื้อสินค้าจากเรา แล้วเดี๋ยวเขาจะตอบในสิ่งที่เราถามไปเนี่ยเราคือคุมเกม แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าลูกค้าคือพระเจ้าปุ๊บเราจะไม่กล้าที่จะพูด เราไม่กล้าที่จะถามอะไรจากเขาเลย เพราะว่ากลัวว่าเขาจะรู้สึกไม่ดี กลัวเขาจะแบบ พระเจ้าอะเนาะ สุดท้ายแล้วเราจะไม่ได้อะไรจากเขาเลยฮะเพราะเราก็จะไม่รู้ว่าปัญหาของเขาคืออะไร เราก็จะไม่กล้าที่จะแนะนำเขา และถึงแม้ว่าเราจะปิดการขายเขาได้ เราจะพบกับความกระอักกระอ่วนใจอีกหลายๆ ครั้งเลย หลังจากที่เขา request ที่ให้เราบริการหลังการขายบ้างล่ะ ต้องการให้เราทำนู่นทำนี่บ้างล่ะ ต้องการโอ้เยอะแยะมากมาย หรือแม้กระทั่งเลิมเลิบบุญคุณที่เขามาซื้อสินค้าจากเรา เขาจะเป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอลูกค้าที่เชื่อว่าตัวเองต้องเป็นพระเจ้า แล้วเราจะต้องไปซีโรราบกับเขา วิธีการเดียวเลยครับ ช่างแม่งมัน บอกเขาแบบสุภาพเรียบร้อย เราไม่ได้ไล่ลูกค้านะฮะ แต่เราแนะนำให้เขาไปหาเจ้าอื่น แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับ ห้ามทะเลาะกับลูกค้าเด็ดขาด อย่าไปทะเลาะกับลูกค้าครับ ถ้าเกิดเราไม่พอใจเราโกรธสุดๆเลย หายใจลึกๆ แล้วตอบเข้าไปว่าขอบคุณครับ ถามว่าทำไมผมถึงบอกให้เขาขอบคุณ เพราะอะไร เพราะคนเหล่านี้คือครูของเราครับ เราจะมีประสบการณ์จากการงี่เง่าของเขา เรารู้ว่าเอ้ยเขางี่เง่าเรื่องอะไร ข้อมูลไหนที่เรายังไม่ครบ เราสามารถที่จะนำสิ่งนี้มาปรับปรุงกับธุรกิจของเราได้ เขาเป็นครูสำหรับเราที่ทำให้เรารู้ว่าการทำการตลาดของเราออกไปเนี่ยยังบกพร่องเรื่องไหนอยู่ เพราะฉะนั้นขอบคุณเขาครับ อย่าโกรธ อย่าไปทะเลาะ อย่าไปกระฟัดกระเฟียด อย่าไปต่อล้อต่อเถียง อย่าไปต่อปากต่อคำ เพราะการทำเหล่านั้นมันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับเราเลย แต่ถ้าเกิดเราขอบคุณอย่างน้อยๆ เขาก็จะไม่นำเราไปพูดลับหลังในทางเสียหายๆ เพราะมันไม่มีอะไรเป็นข้อมูลในการพูดใส่เราในทางเสียหายๆยังไงล่ะครับ โดยเหตุนี้เองนะฮะ ผมถึงบอกเสมอครับว่าลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าครับ ลูกค้าคือคนที่มีปัญหาและต้องการแก้ไขปัญหาด้วยสินค้าของเรา เรามีหน้าที่คือแนะนำบอกต่อเขาว่าสินค้าของเราสามารถแก้ไขปัญหาให้เขาได้อย่างไร ด้วยการสมประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งตัวเขาและตัวเราตามหลักการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกันเท่านี้เองนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะใครเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะฮะคอมเมนต์บอกผมได้เดี๋ยวผมตามมาตอบเองนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ